ดินสอที่สั้นและเหี้ยนหดหาย เป็นเพราะมันผ่านการเขียนบอกกล่าวเรื่องราวมากมายให้แก่โลก ดินสอที่เหลาแหลมคมสวยงาม ด้ามยาวไร้รอยตำหนิในการขีดเขียน มันก็เป็นแค่ดินสอที่สวยงาม แต่ไร้ประโยชน์ต่อการงานใดๆที่มันควร ยางลบที่ตูดดินสอเป็นเหลี่ยมมนสวยงามไร้รอยตำหนิใดๆ นั่นเป็นเพราะปลายดินสอที่ใช้เขียนมันไม่เคยทำอะไรพลาดเลย ยางลบที่ตูดดินสอเหี้ยนแล้วเหี้ยนอีกจนแทบลบอะไรไม่ได้ เป็นเพราะมันได้พยายามแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดอยู่เสมอ สองสิ่งผลย่อมแตกต่างกัน แม้จะยืนอยู่ในที่เดียวกัน เราผิดพลาดแล้วแก้ไขได้ ลบเลือนมันได้ แล้วเริ่มเขียนชีวิตใหม่ อย่าไปจมแช่กับชีวิตเดิมๆ ที่ผิดพลาดแล้วซ้ำเติมจนมองไม่เห็นสิ่งที่แก้ไขใหม่ลงไปจนดูว่าไม่ได้แก้ไข ลบเลือนบางอย่างทิ้งไป แม้มันจะทิ้งร่องรอยบ้างก็ช่างมัน ไม่เป็นไร เขียนลงไปใหม่วันนี้ ให้เรื่องราวบนหน้ากระดาษชีวิตเกิดสิ่งดีๆ เราก็จะมีกระดาษที่มีเรื่องราวใหม่ๆที่แก้ไขแล้วแม้จะเป็นแผ่นกระดาษชีวิตเดิมๆอยู่ก็ตาม โดยพระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง